สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรื่องเล่าสอนใจ by พี่ก้อย Channel ขอนำเสนอ นิทานเรื่อง เด็กชายกล้ากับความฝันของเจ้ากบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแสนสุข มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่ากล้า กล้าเป็นเด็กแข็งแรงและวิ่งเร็วมาก แต่กล้ามีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาชอบแกล้งสัตว์ตัวเล็กๆ กล้าคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุก และสัตว์เหล่านั้นคงไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร วันหนึ่ง ในขณะที่ฝนเพิ่งหยุดตก อากาศสดชื่น กล้าวิ่งเล่นไปที่สวนหลังบ้าน เขาเหลือบไปเห็นเจ้าเขียว กบน้อยตัวสีเขียวสดใสกำลังเกาะอยู่บนใบบัวในสระน้ำ เจ้าเขียวกำลังส่งเสียงร้องอ๊อบอ๊อบอย่างมีความสุข ฮ่าฮ่าฮ่าเจอเป้าหมายแล้ว กล้าพูดพร้อมกับหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมา เขาเล็งไปที่เจ้าเขียวแล้วขว้างก้อนหินออกไป เฟี้ยว ตุบ ก้อนหินเฉียดหัวเจ้าเขียวไปนิดเดียว แต่มันกระแทกน้ำจนเกิดคลื่นลูกใหญ่ เจ้าเขียวตกใจสุดขีด มันรีบกระโดดหนีด้วยความกลัว จนขาไปกระแทกกับขอบสระ โอ้ย เจ้าเขียวเจ็บขาจนว่ายน้ำเป๋ไปเป๋มา แต่มันก็พยายามตะเกียกตะกายหนีไปซ่อนตัวใต้กอหญ้า กล้ายืนหัวเราะชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิ วิ่งหนีตลกจังเลย เย็นวันนั้นกล้ากลับเข้าบ้าน กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนหลับไปอย่างสบายใจ โดยมิได้คิดถึงเจ้ากบตัวน้อยที่กำลังบาดเจ็บอยู่ข้างนอกเลย แต่แล้วในคืนนั้นเองเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นในความฝันของกล้า กล้ารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แต่เอ๊ะ ทำไมเตียงนอนของเขาถึงกลายเป็นใบไม้ใบใหญ่ที่ลอยอยู่กลางน้ำ แล้วทำไมต้นหญ้าที่เคยต้นเล็กนิดเดียว ถึงได้สูงใหญ่เสียดฟ้าเหมือนต้นไม้ยักษ์ กล้าก็มองดูตัวเองแล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะแขนของเขากลายเป็นขาหน้าสีเขียว ผิวหนังของเขาลื่นเมือก ตัวของเขาหดเล็กลง กล้ากลายเป็นกบไปเสียแล้ว ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็มืดครึ้มลง เมื่อมีเงาดำขนาดยักษ์พาดผ่าน กล้าแหงนหน้ามองขึ้นไป แล้วเห็นเด็กผู้ชายยักษ์คนหนึ่งกำลังจ้องมองลงมา เด็กยักษ์คนนั้นหน้าตาเหมือนกล้าไม่ผิดเพี้ยน แต่ตัวใหญ่เท่าภูเขา เจอตัวแล้ว เจ้ากบน้อย เสียงของเด็กยักษ์ดังก้องเหมือนฟ้าผ่า เด็กยักษ์หยิบก้อนหินขนาดเท่ารถยนต์ขึ้นมา แล้วทำท่าจะขว้างใส่กล้า อย่า อย่าทำข้า กล้าตะโกนสุดเสียง แต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเพียงเสียงอบอบที่แผ่วเบา ฟิว ตุ่ม ก้อนหินยักษ์ตกลงน้ำเฉียดตัวกล้าไป คลื่นน้ำลูกใหญ่ซัดร่างกบน้อยของกล้าจนหมุนคว้าง เขาสำลักน้ำแล้วรู้สึกเจ็บไปทั้งตัว ความกลัวแล่นเข้ามาจับขั้วหัวใจ กล้าพยายามว่ายน้ำหนีสุดชีวิต ขาของเขาชนกับกิ่งไม้จนเจ็บปวด ช่วยด้วย แม่จ๋าช่วยด้วย หนูเจ็บ หนูไม่อยากตาย กล้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำตาเม็ดโต ในวินาทีนั้นเอง กล้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าเขียวอย่างชัดเจน เขาเข้าใจแล้วว่า การถูกรังแกมันน่ากลัวแค่ไหน การเจ็บปวดโดยที่ไม่มีทางสู้มันทรมานเพียงใด ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย เสียงของเด็กยักษ์ยังดังไล่หลังมา พอแล้ว ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว กล้ารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ตะโกนออกมา เฮือก กล้า สะดุ้งตื่นขึ้นมาบนที่นอนของตัวเอง เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรง ตึกตัก ตึกตัก เขารีบจับแขนจับขาสำรวจตัวเอง เฮ้อ เรายังเป็นคนอยู่ เราไม่ได้เป็นกบ แต่ความรู้สึกเจ็บปวดและหวาดกลัวในฝันยังคงชัดเจน กล้าจึงรู้สึกผิดจับใจ เขาจำได้ว่าตอนเย็น เขาทำอะไรลงไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น กล้ารีบวิ่งไปที่สระน้ำหลังบ้านทันที เจ้าเขียว เจ้าเขียว อยู่ไหน กล้าเรียกหา เขาแหวกกอหญ้าดู และพบเจ้าเขียวนอนซึมอยู่ ขาข้างหนึ่งของมันบวมแดง กล้าน้ำตาคลอเบ้า เขาไม่ได้หยิบก้อนหินมาขว้างอีกแล้ว แต่เขากลับไปหยิบใบไม้นุ่มๆ มาทำเป็นร่มบังแดดให้เจ้าเขียว แล้วก็เอาก้อนหินที่เคยขวางทางน้ำออก เพื่อให้เจ้าเขียวว่ายน้ำได้สะดวกขึ้น กล้ายกมือไหว้เจ้ากบน้อย ขอโทษนะเจ้าเขียว ฉันรู้แล้วว่าเธอเจ็บ ฉันจะไม่แกล้งเธอและสัตว์ตัวไหนอีกแล้ว เจ้าเขียวมองหน้ากล้า มันส่งเสียงออบเบาๆ เหมือนจะรับคำขอโทษ ก่อนจะค่อยๆ กระโดดลงน้ำไปอย่างปลอดภัย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กล้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาไม่เคยรังแกสัตว์อีกเลย ไม่ว่าจะเป็นมดตัวเล็กๆ หรือสุนัขตัวโต เพราะทุกครั้งที่เขาเห็นสัตว์ เขาก็จะนึกถึงความฝันในคืนนั้น และจำได้เสมอว่า ทุกชีวิตรักตัวกลัวตายเหมือนกัน ใจเขา ใจเรา ถ้าเราไม่อยากเจ็บ เราก็ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเจ็บ และนั่นก็คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้กล้าเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายที่อ่อนโยน และเป็นที่รักของทุกชีวิตในหมู่บ้านแห่งนั้นตลอดไป ข้อคิดสอนใจจากนิทาน การรังแกสัตว์เป็นบาป การทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด ไม่ว่าคนหรือสัตว์ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะทุกชีวิตต่างก็รักชีวิตของตัวเอง ใจเขาใจเรา ก่อนจะทำอะไรให้ลองนึกว่า ถ้าเราโดนกระทำแบบนั้นบ้าง เราจะรู้สึกอย่างไร การกลับตัวกลับใจ เมื่อรู้ว่าทำผิดต้องรู้จักขอโทษและแก้ไข ทำความดีชดเชยสิ่งที่ทำพลาดไป ติดตามเรื่องราวดีๆ จากเรื่องเล่าสอนใจ by พี่ก้อย Channel ให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย